สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาสรุปแนวทางลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะสรุปลาวพัฒนาก่อน หวยออกนะคะค่ำคืนนี้รอลุ้นนำกันท่านผู้ชม สองทุ่มครึ่งนะคะเนาะ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางสรุป เลขลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็พร้อมเลขหลักหน่วยบนเด้อค่ะเด้อ พ่อถืกมาหลายงวดแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยก็บ่เคยถืกนำพ่อจักเที่ยเพราะว่า มั่นใจเลขเจ้าของ เชื่อใจเลขเจ้าของมากกว่าเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้ คลิปนี้ แอดมินหนูน้อยก็ได้บอก ได้เว้าไป ก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะว่ามีพ่อ เอฟ ซี เพิ่นมีหลักหน่วยแม่นๆบอกหนูน้อยหลายงวดแล้ว แต่ว่าหนูน้อยก็บ่เคยได้นำเพิ่นจักเที่ยบัดที่นี้ งวดนี้ มาอีกแล้วท่านผู้ชม อ่ามาสรุปแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พร้อมหลักหน่วยบนเด้อค่ะเด้อผิดถูกอย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าตอนเพิ่นบอกหนูน้อย ก็ถืกอีหลีเด้ท่านผู้ชมพ่อแอดมินหนูน้อยเอามาบอกพ่อแม่พี่น้องมันสิเป็นจั่งใดกะมาเบิ่ง มารับชมไปนำกันเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งอ่า สรุปลาวพัฒนากันก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าสรุปเสร็จแล้วค่อยเอาหลักหน่วยของพ่อ เอฟ ซี ไม่ออกนามนะคะ ขอใส่คำว่าพ่อ เอฟ ซี ไม่ออกนามเด้อค่ะเด้องวดใดที่พ่อมั่นใจ พ่อก็มาบอก บ่ได้ซุงวดเด้อค่ะเด้องวดใดพ่อบ่มั่นใจพ่อบ่บอกเด้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับอ่า ลาวพัฒนาใบนี้เป็นของพ่อจอยเด้อค่ะเด้อกลับมาแล้วท่านผู้ชมของพ่อจอย งวดที่ผ่านมาบ่มีสถิติให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าพ่อจอยหยุดท่านผู้ชมหยุดไปหนึ่งงวดเพราะว่าโทรศัพท์เสียงวดนี้มาตามต่อท่านผู้ชม อ่า ลาวพัฒนาของพ่อจอยนะคะเด่นสองหนึ่งศูนย์จับคู่สองศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าชุดกันนะคะหนึ่งเจ็ด กับหนึ่งแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของอาจารย์ต้อย ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เลขวิน ศูนย์หนึ่งสองสาม ชนกันกับของพอจอยอยู่เด้อท่านผู้ชม เทียบใส่กันให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของ อาจารย์ต้อยกับของพอจอยท่านผู้ชม อ่า เลขวิน ศูนย์หนึ่งสองสาม เด่น ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่เด่นนะคะสี่คู่สี่หาง มีสองศูนย์สองหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง ดับบนล่างแปด สำหรับแนวทางเลขดับพ่อแม่พี่น้องท่านใด บ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะชนเด่นให้เลือกเด่นเด้อค่ะเด้อ อ่าเลข อ่าวินเลขเด่นอาจารย์ชนกับของพอจอยสองหนึ่งศูนย์เด้อท่านผู้ชม สองหนึ่งศูนย์ ต่อมาของ หนูน้อยท่านผู้ชม รวมเลขเด่นสามสูตร เป็นของหนูน้อยเองเด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดีเด่นแปดเก้าศูนย์ เลขติดบนล่าง เจ็ดสี่หนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวหกกับสองมันกะยังชนกันอยู่ดิท่านผู้ชม อ่าเลขเด่น หนูน้อย มันชนกับอาจารย์ต้อยไปที่ศูนย์กับหนึ่ง กับสอง ของพอจอยกะ ศูนย์หนึ่งสอง คือกันเด้ท่านผู้ชม สี่สำนัก เห็นเลขชนบ่ท่านผู้ชมชนกันสามสำนักก็คือ ศูนย์หนึ่งสอง ของอาจารย์ต้อยเด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่งสองชนกันสามสำนักเด้ท่านผู้ชมของพอจอย สองหนึ่งศูนย์ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่สิ สิมาอีกบ่หือท่านผู้ชมสิเดินต่อบ่หือท่านผู้ชม หกงวดติดแล้วนี่ หกกับสอง หรือว่าจังใดท่านผู้ชม สิเดินต่อบ่หือสูตรนี่ไหมหนูน้อยคือบ่มักสูตรนี่ค่ะท่านผู้ชม หนูน้อยย้านมันหลุด ถ้าสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนี่หลุดหกกับสองสิบ่มีเด้ท่านผู้ชม จังใดหนูน้อยก็มัก เด่นเดินดี คิดว่าเด่นเดินดีบ่หลุดนะท่านผู้ชมแปดเก้าศูนย์ กะยังชนไปที่ศูนย์เนาะท่านผู้ชมกะยังชนไปที่ศูนย์ เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิไปจังใดท่านผู้ชมลาวพัฒนาสี่สำนัก ต่อมาของแม่นาง ของแม่นางเลขวิน ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด เลขติดห้าแปดเจ็ดนี่สามโตต้องมาหนึ่งโตเด้อท่านผู้ชมหรือว่าเฮาสิเอาไปจับ ไปจับใส่กับ เด่นอันใดท่านผู้ชม อ่า ห้าศูนย์บ่ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองบ่คืออยู่บ่ท่านผู้ชม แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง หรือว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองบ่ท่านผู้ชม ถ้าเด่นเดินดีมันจับกับของแม่นางได้อีกคืองวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชม ก็สิเป็นห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าคู่เก้าหาง ตัวใดงามท่านผู้ชม อ่าน้อยๆมักห้าแปด กับห้าศูนย์เด้อค่ะเด้อ ห้าแปดกับห้าศูนย์เด้ท่านผู้ชม เลขวิ่งรูดหกกับสองชนกันกับสูตรนี้ หรือว่าสูตรนี้สิเดินต่อของใจไหมท่านผู้ชม ชนกัน หรือว่าสิเป็น ห้าหกบ่ท่านผู้ชม ห้าหกห้าสองแปดหก แปดสองเจ็ดหกเจ็ดสอง งามอยู่ท่านผู้ชมหลักกะ เลขวินสี่ตัวของแม่นางงวดนี้งามอยู่เด้อท่านผู้ชม หนึ่งห้าเจ็ดแปด เอาท่านผู้ชมมาที่นี่มาเบิง มาเบิงหลักหน่วยบน ถ้าหลักหน่วยบนของ ของพ่อ เอฟ ซี ที่จะนำเสนอ ต่อไปนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าของเพิ่นมาคือจัง หลายๆงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม อ่า เลขแม่นางนี่ สี่โตนี่สี่ สี่บ่แตกสามโตดิ เฮาต้องมาวินอยู่เทิงผีเพราะว่าเทิงผีมี อ่ามีเลขหลักหน่วยของพ่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเอามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหนูน้อยสิเขียนให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอามาขึ้นเวทีสิหลุดบ่น้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อเบิ่งไปก่อนท่านผู้ชม อ่าหรือว่าจะติดไว้ นิดหน่อยเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวไปทุ่มเทท่านผู้ชม ติดไว้สักนิดสักหน่อยนะคะ เอ่อมาเบิ่งนะคะเนาะมาเบิ่งหลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบน หน่วยบนเนาะค่ะเนาะบนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อบนอย่างเดียว หลักหน่วยบนนะคะ พ่อบอกว่ามี มีสามกับหกดิท่านผู้ชม บัดที่นี่ของแม่นาง ถ้าของพ่อ เอฟ ซี หลักหน่วยบนปุ๊บ มีสามมีหกแม่นบ่ท่านผู้ชม ของแม่นางสิบ่แตกเด้ท่านผู้ชม ในนี่สิบ่แตกสามโตบัดที่นี่ของแม่นางมีหกอยู่ท่านผู้ชมเฮาสิเอาหกมา มาใส่บ่เด้ท่านผู้ชม สิไปจั่งใดคุณพ่อคุณแม่ก็จับเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของพ่อ เอฟ ซี เพิ่นมาอ่าหลายงวดแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยเอาขึ้นเวทีงวดแรกพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ่รู้ว่าเพิ่นสิหลุดหรือว่าสิเข้าอ่าพ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเพิ่นบอกหนูน้อยมาหลายงวดแล้วท่านผู้ชมก็เข้าสู่งวดหนูน้อยก็เลยอ่าไปขอพ่อมาเป็นทางการแล้วท่านผู้ชม ไปขอพ่อมาเป็นทางการแล้วพ่อให้มาสองโตสามกับหกหลักหน่วยบนนะคะ พ่อบอกว่าพ่อมักส่วนโตก็คือ คือหกเด้อค่ะเด้อพ่อมักส่วนโตชอบส่วนโต แต่ว่าก็ขัดใจหนูน้อยอีกแล้วท่านผู้ชมเลขพ่อที่ว่าบ่ได้นำพ่อขัดใจหนูน้อยซุงวดเลยท่านผู้ชม ของพ่อมันติดสูตร อ่า เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวของหนูน้อยหนูน้อยยันมันหลุดไหมท่านผู้ชม อันนี้ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิมักเด้อค่ะเด้อมักไผมักมัน อันนี้หนูน้อยบอกสู่ฟังซื่อๆสูตรนี้ไหมท่านผู้ชม มันติดสูตรนี้ท่านผู้ชมหนูน้อยย่านสูตรนี้หลุดบ่แม่นหยังดอกหกกับสองนี่หนูน้อยย่านมันหลุด อ่า บัดนี้แต่ว่าของแม่นางของแม่เพิ่นก็เด่นหกกับสองมันก็ถิ่มบ่ได้เดิท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยย่านมันหลุดคันหนูน้อยว่า ตัดถิ่มมันสิมาทันทีเลยท่านผู้ชม มันสิขัดใจหนูน้อยว่าที่นี่มันชนสูตรนี่ สูตรนี้เดินมายาวแล้วท่านผู้ชมหนูน้อยว่าสิหลุดตั้งแต่งวดที่ห้าเด้บ่หลุดจนมาฮอดงวดที่หก งวดนี้ถ้าเข้าเป็นงวดที่เจ็ดเด้ท่านผู้ชม มาชนกัน ขัดใจหนูน้อยหนูน้อยบ่มักหก บัดที่นี่เลขอาจารย์ต้อย เลขอาจารย์ต้อยก็ยังมา ดับแปด หนูน้อยมักแปดเด้ท่านผู้ชม ขัดใจหนูน้อยอีกแล้ว แต่ว่าถ้ามักก็จัดไว้เด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดี เด่นแปดเก้าศูนย์ท่านผู้ชม เด่นเดินดี พึ่งกะกลับเข้ามาบ่น่าหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมสำหรับอ่าเด่นเดินดี ทางเลขมันสิบ่เป็นจังซั่นเด้อท่านผู้ชม ยัง เข้ามาสองงวดติดแล้ว ยังหน่อยๆสุดเด่นเดินดีนี่ท่านผู้ชม ก็ต้องเข้า สามสี่ห้างวดติด ค่อยหลุดดิท่านผู้ชม อย่าถิ่มเด้อค่ะเด้อเลขอาจารย์ต้อยดับแปดเลขหนูน้อยเด่นแปดดิท่านผู้ชม มักแปดห้า ดิท่านผู้ชมแปดห้า หนูน้อยมักแปดห้ามักนำบ่ท่านใดมักก็จัดไว้แน่เด้อค่ะเด้อแปดห้า เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าแนวทาง แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อของพ่อ เอฟ ซี อ่าจริงๆแล้วพ่อบ่ได้ให้ว่างดอกท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยอดใจบ่ได้แหม อ่าเห็นเลขเพิ่นเข้าดีหนูน้อยก็เลยอยากนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่องนำท่านผู้ชมก็อยากให้ถูกเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกทุกงวดท่านผู้ชม อยากให้ถูกอยากให้ถูกอยากให้ถูกทุกคน อยากได้ยินใต้คอมเมนต์ถูกผู้ละห้าละสิบก็ดีใจนำท่านผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันกะ โทรมาสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก แล้วก็ กาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ โมโนกับเขาจะงม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ